ขอเชิญทีม TG037 นะครับ ทีมปตทบายพาสนะครับ ทีม VIP ท่าอุเทนนะครับ ส่งตัวแทนมาเพื่อ ให้กำลังใจ ผู้ชนะนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านธนคมรัตนเมธาวงศ์นะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ แล้วก็ประธานสภาทนายความจังหวัดนครพนมนะครับ เป็น ผู้มอบเงินรางวัลและถ้วยรางวัลนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ เราจะเริ่มจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับ ได้รับเงินรางวัล 1,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลนะครับ ได้แก่ทีม VP น้องเพชรนะครับ
ไม่รู้แต่เขาเดี๋ยว
เอาอย่าเชียร์นะของต้องแล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็นเพิ่งใจเย็นพี่คนจริงแล้ว
แย่งกันเดี๋ยวเพิ่งแย่งกัน
ทีมนะครับ เราก็จะมาเจอกันใน ต่อไปนะครับเริ่ม 12 สิงหาคมนะครับวันแม่แห่งชาตินะครับ
มีไม่ใช่
แต่ตา
โคตรที่โคตรไม่เจ็บปวด
แต่ตาเว้ย
ที่ของอย่างเงี้ยคือแบะเดี๋ยวเรียบอะไร
ก็ขอเสียงปรบมือให้ทีม VP น้องเพชรอีกครั้งนะครับ
ใจเย็น
รองชนะเลิศอันดับ 2ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแบบยศหน่อย
ไม่ได้จะไปรับด้วยนะ
ไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนไกล
รางวัลต่อไปนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1นะครับ ได้แก่ทีมปตทบายพาส รับรางวัล 3,000 บาทพร้อมถ้วยนะครับ สำหรับรองชนะเลิศอันดับ 1ครับ
โอเค
การนี้เป็นการเยี่ยม
ไปไหน
มาเล่นเล่น
ฟ้าล่ะ
แชมป์ไปไหนแชมป์ไปไหน แชมป์ไทยไหน
รางวัลต่อไปนะครับ ผู้ชนะเลิศรายการแมวโพงครับรุ่นอาวุโส 40 บวกซีซั่นที่ 3 ได้แก่ทีม TG037 เสียงปรบมือด้วยนะครับ ได้รางวัลเงินสด 10,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
ดียิงเปล่า สายตาสายตา
ผมนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็คุณนายด้วยนะครับโอกาสหน้าก็ขออนุญาตมามอบเงินรางวัลและถ้วยครั้งต่อไปนะครับขอบคุณอีกครั้งอย่างสูงนะครับ ขอบคุณทั้ง 8 ทีมที่เข้าร่วมนะครับ ก็เจอกันในรายการคาราบาวลีกนะครับ เริ่มแข่งวันอังคารที่ 12 สิงหานะครับ ก็ขอให้ทุกทีมนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ถ้าจะไปฉลองร้านนี้ต่อครับ
ครับใช่ใช่
วันนะก็เอามาคืนฝ่ายจัดด้วยนะครับ สำหรับถ้วยก็กลับบ้านไปเลยนะครับ